สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผม ก็ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับ ที่มาเยี่ยมชมนะครับผม Laws coins garden นะครับผม ขอบพระคุณมากนะครับผม อันนี้ก็มีเหรียญมาให้ชมอีกเช่นเคยนะครับ อันนี้เป็นเหรียญพระพุทธนะครับ ภัทรนวบุรินทร์นะครับผม มีพิธีพุทธาภิเษกนะครับ อยู่ที่วัดสุทัศน์นะครับผม ครับ มีหลายๆ คณาจารย์นะครับ ที่ร่วมปลุกเสกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่ธูปวัดแคนะครับ หลวงปู่สุดวัดกาหลงนะครับผม ในยุคนั้นนะครับผม ก็ปลุกเสก 3 วัน 3 คืนนะครับผม ที่วัดสุทัศน์นะครับ 24 ถึง 26 มกราคม 2523 ณ วัดสุทัศน์นะครับผม ครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับ ที่เก่าแก่นะครับ ปีลึกนะครับผม ครับ อันนี้เป็นด้านหน้านะครับผม เป็นอีกหนึ่งเหรียญนะ ทองแดงนะครับ ขนาดประมาณ 6 เซนโดยประมาณนะครับผม ดูด้านหลังนะครับ นี่ครับ ด้านหลังครับ เป็นคล้ายๆ เครื่องอัฐบริขารนะครับ ของคณาจารย์ภิกษุนะครับผม นี่ครับผม งานเก่าปีลึกนะครับ ขนาด 6 เซนครับผม พิธีใหญ่นะครับผม นี่ขอบเหรียญครับผม สวยงามจริงๆ ครับ นี่ครับ คณาจารย์ร่วมปลุกเสกนะครับ เยอะเลยนะครับผม หลวงพ่อพิงค์นะครับผม หลวงพ่อเสงนะครับ หลวงพ่อเนืองวัดจุฬามณีนะครับ หลวงพ่อสาม หลวงปู่ศรีนะครับ หลวงปู่ดุลวัดบูรพานะครับผม ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับ ที่ค่อนข้างหายากทีเดียวนะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่มาติดตามรับชมนะครับผม ขอบพระคุณมากครับ